ชมทางบ้านหลังจากที่เราเลื่อน TikTok แบบ ติดต่อกันหลายมื้อแท้ อิหยังเกาะหน่อไม้เผ็ด หน่อไม้เผ็ดจีน ไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งนั้น เลื่อนเห็นหลายมื้อหลาย เขาจะว่ามันกรอบกรอบ ก็เลยแบบ บ่เชื่อ เลื่อนยามใดก็เห็น ขอเบิ่งขอดมกลิ่นก่อน อืม เปื้อนดัง อืม อืม ทำไมกลิ่นมันเหมือนปลากระป๋อง <laughs> กลิ่นมันเหมือนปลากระป๋องมาก อืม ลองเบิ่งกัน อืม มีความ เค็มก่อน แต่กรอบ หน่อไม้อ่อน มีความเผ็ดหน่อยๆ เค็มๆ ยังยืนยันว่าเค็มอยู่ อืม กลิ่นมันคืออิหยังวะ อืม คิดบ่ออก แต่ว่า ก็บ่ปานใดนะ เว้าว่าแซ่บบ่ ก็บ่ปานนั้นน่ะ อืม แต่เปิดถุงออกมาแล้วกลิ่นเหมือน อาหารแมว มันเป็นมันๆอ่ะ ความมันของมันตรงเนี้ย เวลาที่มันขึ้นหูดังไปอ่ะ กลิ่นมันเหมือนอืม รสชาติของอาหารแมว คือกลิ่น เออ มันคือน้ำมันปลากระป๋องอีหลีอะ สิบเต็มก็ให้ประมาณสามเนี่ย ความกรอบได้อยู่ คันว่ากรอบ คันว่าเค็มก็บ่เค็มคักปานนั้น มันแบบ อืม อีกเทื่อหนึ่ง ก็โดยรวมก็ บ่คักปานนั้น ซื่อซื่อ บ่แซ่บ บ่แซ่บ โอเค บ่แซ่บ บ่ผ่าน <laughs> คือหยาบแท้อันเนี้ย อื้อ เซาสแต็กแล้วล่ะ บ่แซ่บ